วงจรไฟฟ้านะครับ ปกติก็จะมีกระแสไฟฟ้าที่ไหลมายังโหลดผ่านทางสายไลน์และไหลกลับสู่แหล่งจ่ายไฟผ่านทางสายนิวทรัลครับ ดังนั้นถ้าเราวัดกระแสไฟฟ้าในสายนิวทรัลนะครับ จึงมีกระแสไฟฟ้าที่ไหลอยู่ในสาย เหมือนกับสายไลน์ครับ เพียงแต่สายไลน์จะมีแรงดันไฟฟ้านะครับ แต่สายนิวทรัลก็จะมีแรงดันไฟฟ้าน้อยมากๆ จนเกือบจะศูนย์โวลต์ครับ และถ้าหากว่าเราไปสัมผัสกับตัวนำของสายนิวทรัล เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วก็จะไม่ได้ตัดวงจรนะครับ เนื่องจากคนมีความต้านทานสูงมากกว่าสายไฟฟ้ามาก เคสนี้นะครับจึงไม่ได้เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วผ่านคนลงสู่ดิน เบรกเกอร์ก็เลยไม่ตัดวงจรครับ แต่ถ้าสายนิวทรัลขาดออกจากกันนะครับ ก็จะส่งผลให้ปลายสายนิวทรัลตรงจุดนี้ มีแรงดันไฟฟ้าครับ แล้วถ้าหากเราเกิดไปสัมผัสกับตัวนำสายนิวทรัลตรงจุดนี้ หรือจับปลายสายนิวทรัลที่ขาดทั้งสองเส้นพร้อมกันแบบนี้นะครับ เราก็จะถูกไฟฟ้าดูด แล้วเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วก็จะตัดวงจร เพราะว่ามีกระแสไฟฟ้าส่วนหนึ่งนั้นไหลผ่านเราลงสู่พื้นดินครับ